What Vladimir Putin doesn't realize is that if it were not for me, lots of really bad things would have already happened to Russia. And I mean really bad. He's playing with fire. นี่คือโพสต์เมื่อคืนของทรัมป์นะ แล้วก็ทำเนียบขาวเอามา repost ด้วย ก็คือ officially อย่างเป็นทางการ แปลตรงตัว ทรัมป์บอกว่าสิ่งที่ปูตินไม่ได้ตระหนักเลยเนี่ย ก็คือถ้าไม่ใช่เพราะฉันนะ อะไรที่มันเลวร้ายอะไรที่มันแย่ๆเนี่ย มันจะเกิดขึ้นเรียบร้อยแล้วกับรัสเซีย พูดง่ายๆก็คือถ้าไม่ใช่เป็นเพราะฉันเนี่ยเรียบร้อยโรงเรียนรัสเซียไปเรียบร้อยแล้ว แล้วก็บอกว่าปูตินกำลังเล่นกับไฟ
Regime continues its nuclear aspirations,
คือเหมือนกับข้อความนี้ของทรัมป์ก็มีการถอดความบอกว่า
it will have bigger problems
ที่สามเดือนที่ผ่านมาที่ทรัมป์ พยายามใช้วิธีทางการทูตพูดโอ้เป็นเพื่อนกับปูตินพยายามบอกว่าเออเรา
it has ever had before. Finally, I want to deliver a message to the long-suffering people of Iran.
แบบคุยกันได้นะ คุยกันได้นะ คือสิ่งที่ทรัมป์กำลังทวงบุญคุณ
People of America stand with you.
บอ กว่าถ้าฉันไม่ทำแบบนะ เธอชอหอไปนานแล้ว
It's almost forty years since this dictatorship seized power
แล้วเธอรู้ไหมว่าเธอกำลัง เล่นกับไฟ แล้วใน
took the proud nation
รายละเอียดของข่าวของ The Guardian ของ
hostage.
ซี เอ็น เอ็น ของทุกสำนักก็บอกด้วยว่าตอนนี้ทรัมป์กำลังเอ่อ frustrated หงุดหงิดหงุดหงิดจัดนะหุนหวยจัดมากกับปูติน แล้วกำลังพิจารณามาตรการลงโทษรัสเซียด้วยการ sanction แบบแรงๆหนักๆ ทีนี้รัสเซียออกมาตอบแรง ตอนที่ทรัมป์บอกว่าปูติน crazy หรือบ้าบอไปแล้วเนี่ยดิมิทรีเพสคอฟเนี่ยโฆษกเครมลินแค่ออกมาบอกว่าอย่า emotional สิจ๊ะ อย่าอารมณ์วุ่นวายว้าวุ่นสิจ๊ะ แต่หลังจากโพสต์ของทรัมป์มาบอกว่าปูตินกำลังเล่นกับไฟเนี่ยหนักขึ้นนะ เพราะว่าแล้วคนที่ออกมาเนี่ยเป็นอดีตประธานาธิบดีของรัสเซียดิมิทรีเมดเวเดฟ ตอนนี้เป็นรองประธานสภาความมั่นคงแห่งชาติ ซึ่งก็เป็นองค์กรที่มีอำนาจมากในรัสเซีย แต่เชื่อเหอะว่าการพูดของเมดเวเดฟเนี่ยก็ได้ไฟเขียวจากปูติน เมื่อคืนเมดเวเดฟออกมาขู่ทรัมป์บอกว่า regarding Trump words about Putin playing with fire จากคำพูดของโดนัลด์ทรัมป์ที่บอกว่าปูตินกำลังเล่นกับไฟ แล้วอะไรที่มันเลวร้ายมากๆเนี่ยกำลังจะเกิดขึ้นในรัสเซีย เมดเวเดฟเขียนต่อบอกว่าถ้าจะมีอะไรที่มันเป็นหายนะหรือว่า bad thing เกิดขึ้น สิ่งที่ฉันรู้อย่างเดียวคือ World War Three สงครามโลกครั้งที่สาม แล้วก็ปิดท้ายโพสต์ด้วยการบอกว่า I hope Trump understand this ฉันหวังว่าทรัมป์คงจะเข้าใจว่าเราพูดอะไรอยู่